ทีนี้ข้อต่อไปก็คือเรื่องของการควบคุมตัวเอง ข้อนี้ก็สำคัญที่สุด เขาบอกว่าคนเรานะคะ ถ้าเราไม่สามารถควบคุมได้ ถ้าเราไม่เป็นผู้ควบคุม เราจะถูกควบคุม ถ้าคุณเลือกได้ คุณจะเป็นผู้ควบคุมหรือจะถูก หรือจะโดนควบคุมคะ ผู้ผู้ควบคุม เพราะฉะนั้นทุกเหตุการณ์ ทุกเหตุการณ์เราต้องควบคุมได้นะคะ ควบคุมสถานการณ์ สมมุติวันนี้จัดประชุม คนมาแล้วนะคะ อัพไลน์รถยางรั่วยังมาไม่ถึง สถานการณ์แบบนี้นะคะ เราต้องควบคุมให้ได้นะคะ รวมตัวกันนะคะ จับขึ้นมาก่อน อย่าโอ้ยรอก่อนนะพี่อีกชั่วโมงหนึ่งพอดีไม่ได้ เราต้องควบคุมสถานการณ์ให้ได้นะคะ ทุกๆเหตุการณ์ไม่ว่าจะเป็นการจัดเฮาส์นู่นนี่นั่น เกิดมีเหตุการณ์แบบนี้ค่ะ เราก็ช่วยกันนะคะ ควบคุมอารมณ์ ข้อนี้เป็นสิ่งที่ดีที่สุดของทุกคน อารมณ์เป็นสิ่งที่เขาบอกว่าเราสามารถสร้างได้ ในขณะเดียวกันหลายๆคนไม่ยอมควบคุม จนบอกว่าฉันทำไปเพราะฉันควบคุมอารมณ์ไม่ได้ ได้ยินบ่อยไหมคะคำนี้ มันควบคุมไม่อยู่จริงๆอ่ะ ฉันควบคุมไม่ได้ ฉันยอมรับ คุณเชื่อไหม เพราะคุณตกไปเป็นทาสของอารมณ์ คุณตกไปเป็นทาสของอารมณ์ คุณควบคุมไม่ได้แล้ว คุณยังตกเป็นทาสซะด้วยซ้ำ เพราะฉะนั้นอารมณ์ทุกอารมณ์ที่เราปล่อยออกไป มันก็จะต้องมีเหตุการณ์บางเหตุการณ์เกิดขึ้นมา เรารักคนหนึ่งคนดูกันมา ช่วยเหลือกันมาวันหนึ่งใช้คำพูดแล้วเราก็ปล่อยเอ่อควบคุมอารมณ์เองไม่ได้พูดออกไป คนฟัง ฟังแล้ว เฮ้ย ที่ผ่านมาอยู่กันมา เฮ้ย มันพูดคำนี้ออกมา สรุป นึกภาพออกไหมคะ ในขณะที่เขารับอารมณ์ของเรา เขาก็เกิดอารมณ์เหมือนกัน เพราะฉะนั้น ถ้าเราเป็นทาสอารมณ์ เราทำลายมิตรภาพมาเยอะมากแล้ว เราเป็นผู้ทำลายมิตรภาพมาเยอะมากแล้ว แล้วคุ้มไหมคะ ที่เราจะปล่อยให้เราถูกควบคุม เราต้องเป็นผู้ควบคุมให้ได้นะคะ ในเรื่องของอารมณ์ สามารถควบคุมเรื่องของความคิดนะคะ ความคิดเนี่ยสำคัญที่สุด ความคิดมันจะมีการส่งต่อ คิดแบบนี้ส่งต่อแบบนี้นะคะ เพราะฉะนั้นความคิดจะเขาบอกว่าความคิดจะลิขิตทุกอย่าง คิดได้ก็ทำได้ คิดจะฆ่าใครสักคนได้ก็แปลว่าฆ่าได้ จริงๆนะ เพราะเหตุการณ์ที่เขาฆ่ากันเพราะมันเกิดมาจากความคิดก่อน เหตุการณ์ที่เขาสำเร็จได้เพราะเขาคิดก่อนว่าเขาทำได้ ความคิดเป็นสิ่งที่น่ากลัวทำไมเวลาเราชวนมาทำธุรกิจเราต้องบอกว่านะคะ สร้างแนวคิดกันก่อน เรียนรู้วิธีคิดกันก่อน เพราะความคิดจะลิขิตทุกอย่างจริงๆ มันจะเป็นไปในตามที่เราคิด ความคิดจะฝังลึกไปใต้จิตสำนึกของเรา เพราะฉะนั้นพยายามคิดบวก คิดดี คิดบวก คิดดีนะคะ